This is Fairlady Z. Nissan Fairlady Z หรือที่คุณรู้จักในชื่อ สี่ร้อยแซด นะครับ เปิดตัวในตลาดโลกเมื่อประมาณปีที่แล้ว และวันนี้รถคันจริงมาอยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับ ภายใต้การดูแลของ carloft ผู้นำเข้าอิสระครับ เปิดตัวในเมืองไทยขายด้วยราคา ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Fairlady Z คันนี้ พิเศษยังไงตัวนี้เป็น Z Proto นะครับ มีจำกัดเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ คัน เป็นรุ่นที่ผลิตขึ้นมาก่อนที่จะเป็นเวอร์ชั่นจำหน่ายจริงนะครับ เอาเป็นว่าเล่าในส่วนของรายละเอียดกันเลยดีกว่า ตัวรถจริงๆเนี่ยถ้าคุณได้ไม่เห็นคันจริงบอกไว้ก่อนนะ จะไม่เหมือนภาพที่คุณเห็น จะไม่เหมือนรูปถ่ายที่คุณเห็น แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย มันจะเป็นคนละอารมณ์กันกันเลยนะครับ ของที่คุณเห็นในภาพอ่ะเหมือนที่ผมเห็นทีแรกอ่ะมันดูเหลี่ยมๆมนๆแต่พอมาดูคันจริง เขามี shape มีเส้นสาย มีการดีไซน์ที่แตกต่างออกไป คือมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเหลี่ยมแบบตรงๆตั้งๆนะ มันมีเฉียง มีดีไซน์ มีความแบบ shape มีเว้า เริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้าเนี่ย เนี่ยเขาจะมีเส้นสาย เป็นลักษณะคล้ายๆรถสปอร์ตแบบซูเปอร์คาร์เลยครับ เส้นต่างๆพวกนี้ อันนี้คือเป็น shape ที่ดูแล้ว เฮ้ย นี่มันรถสปอร์ต คือให้ความรู้สึกที่สวยงามเลย ถ้ามาเห็นคันจริงนะ มันจะแตกต่างจากที่เราเห็นในรูป ตัว body ตัวโครงสร้างต่างๆ แน่นอนครับว่าแพลตฟอร์มเขาเรารู้กันว่าอ้างอิงมาจาก สามเจ็ดศูนย์ แซด ตัวเดิมเลยแพลตฟอร์ม แต่เขาบอกว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้า Fairlady Z คันนี้ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ มีแค่เทคโนโลยีที่อ้างอิงเข้ามา มาดูในส่วนของตัวไฟหน้า ไฟหน้าทางด้านนี้ฮะไฟหน้านั้นจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ และเขาจะมี Daytime Running Light นี่ไฟเลี้ยวอยู่ข้างบน Daytime Running Light เนี่ยจะเป็นสองส่วนนะ นี่ด้านบนและด้านล่างเหมือนดวงตาคนนะครับ มีคิ้วอยู่อย่างนี้ และนี่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ และนี่เป็น แอล อี ดี สว่างมาก กลางวันนี่ก็ดู พอเปิดมาเนี่ยสวย คือมาเห็นคันจริงอ่ะผมบอกเลยว่าสวยกว่าในรูปนะ บอกเลยว่ายังไงก็ต้องมา ชุดแผงทางด้านหน้านี้ครับ นี่แผงทางด้านนี้ดูทรงเป็นสี่เหลี่ยมใช่ เพราะว่าเพื่อดักเอาอากาศเข้าไป จุดหนึ่งตาโลโก้นิสสันเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะครับ เป็นสีเงินและข้างในเป็นสีขาว ดูลงตัวกับตัวสีพิเศษของเจ้า Fairlady Z คันนี้ฮะคันนี้คันนี้เป็นสีพิเศษนะ เป็นสีเหลือง มีเฉพาะในตัว prototype ให้ดูกุญแจนิสสันมาร์ชยังไง Fairlady Z ก็อย่างนั้น จี ที อาร์ คันละสิบกว่าล้าน ก็กุญแจแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจนะ นี่เป็นนิสสันครับ มาดูดีไซน์ทางด้านข้างกัน ด้านข้างเนี่ยชับพิเศษเฉพาะของตัวโปรโต้นะครับ เขาก็จะได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วได้ยาง Bridgestone Potenza เอส ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้ท็อปสุด ตัวนี้ยางดีมาก ขนาด สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ ตัวนี้นี่คือได้นุ่มเงียบ แล้วก็เกาะถนน ตัวนี้นี่ยางแค่ยางแค่ยางนี่ก็โหดแล้วอ่ะ คุ้มแล้ว ล้อเป็นล้อฟล็อกนะครับ มีน้ำหนักเบาและสีนี่เป็นสีบรอนซ์พิเศษเฉพาะของตัวโปรโต้นะครับ เบรกชุดใหญ่ และได้ตัวคาลิเปอร์เบรกเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับตัวรุ่นโปรโตแบบนี้และนี่นี่พิเศษนะโปรโตนี่มีแค่ สองร้อยสี่สิบ คันทั่วโลก และ carloft ได้มาทั้งสิ้น สี่ คันนะครับ เป็นรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ยสองคันแน่ๆ ส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะมีกี่คันคันมีคันหนึ่งแน่ ส่วนอีกคันหนึ่งนี้ยังไม่ทราบนะครับนี่ดีไซน์ทางด้านข้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ เขาไม่ได้เรียบนะ เขาจะมีเส้นสาย มีเส้นนำเป็นเส้นตัดตรงนี้ มือจับซ่อนอยู่ เป็นลักษณะออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อไม่ให้มีการสะดุดนะครับเนี่ยเขาซ่อนอย่างนี้ วิธีเปิดก็คือเอามือซ่อนไว้เอามือไว้ด้านด้านหลัง แล้วก็เก็บมาอย่างนี้ ขออนุญาตเปิดนี่กระจกไร้กรอบนะครับรถสปอร์ตมันต้องแบบนี้นะนี่เป็นกระจกหล่น เพื่อไม่ให้อากาศมันดัน เพื่อ save บรรดาขอบยางต่างๆ พวกนี้ให้มีอายุการใช้งานได้อย่างยาวนานมากขึ้นนะครับ ดีไซน์ทางด้านข้างด้านนี้ก็จะมีเส้นสายมี shape อยู่เนี่ยฮะและมีไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านนี้นะครับ สวยส่วนทรงหลังคาอย่างที่ทราบกันถ้าเป็นรถในตระกูล Z พวกนี้ครับเขาก็จะเป็นลักษณะของการเปิดนี่วิธีเปิดเอ๊เขาจะเป็นการเปิดแบบแฮชแบ็กนะครับนี่ฮะคุณวางของเก็บของในรถหยิบของจากทางด้านหลังได้ จะไม่ใช่รถสปอร์ตที่เป็นลักษณะของคูเป้ที่จะตัดหรือเป็น roadster อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ เขาจะเป็นลักษณะของการที่ท้ายเปิดได้เต็มๆแบบนี้นะครับนี่จริงๆจะเรียกคูเป้ก็ได้อะเออคือคือเรียกเรียกเหอะไม่มันก็ไม่ไม่ผิดทั้งนั้นนะครับ แต่แค่ว่ามันไม่ใช่ roadster จริงๆจริงๆมันก็มันก็แค่สองที่นั่งเหมือนกัน ไม่มี dog seat ด้วยนะครับ คือเรียกกันเรียกกันจนแบบ คือรถมันออกแบบมาจนไม่รู้จะเรียกอะไรเป็นยังไงให้ถูกต้องตาม category แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ เพราะเขาก็พยายามสร้างความแตกต่างให้ตัว Product ของแต่ละแบรนด์นะครับ มาดีไซน์ทางด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนี่นี่นี่เดี๋ยวจะต้องต้องเปิดให้ดูนี่ไฟเลี้ยว เดี๋ยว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 ผมจะปิดนะ ปิดเนี่ยมันจะมีเสียงแตรด้วย นะ เพื่อปิดเพื่อให้ดูว่าอ่าไฟท้ายเนี่ยเขาเป็นดีไซน์แบบนี่ฮะเป็นวงแหวนสวยอะผมชอบดีไซน์แบบนี้ นี่แล้วเวลาเราเปิด ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่สวยงามด้านหลัง มี diffuser ด้วยนะครับเล็กๆนิดนึงและจะมี ตัวท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะครับเพราะคันนี้เดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวผมจะไปเล่าในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมีท่อไอเสียคู่สีสันสวยงามดูแล้วลงตัวด้านท้ายเนี่ยไม่ดูไม่ดูเทอะทะเตี้ยๆประมาณนี้เองนี่เห็นไหม แต่ที่รู้สึกว่าใหญ่ผิดหูผิดตาไปสักนิดนึง ก็คือส่วนนี้ครับ ฝาเปิดเนี่ยฝาเปิดถังน้ำมันใหญ่มากอ่ะก็ไม่เข้าใจว่าทำไว้ใหญ่เพื่ออะไรนะครับอันนี้ไม่ไม่ชัวร์แล้วก็น้ำมันที่เขาให้เติมนะเป็นพรีเมียม unleaded นะครับก็คือน้ำมันไร้สารตะกั่วแต่ต้องเป็นสูตรพรีเมียมหน่อยก็เอาเป็นว่าเติมดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยจะมีคุณก็เติมได้เลยนะครับได้โลโก้ Z แปะอยู่ตรงนี้นะครับนี่โลโก้สีอยู่นี่หลังคาเป็นแบบ สีดำ นะครับตัดกับสีเงินนี่สวยดูแล้วบอกเลยว่าสวยงามนะครับมาดูหัวใจในการขับเคลื่อนกันนะครับบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับเครื่องยนต์เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดู เป็นแบบเบนซินเทอร์โบคู่ขนาดความจุอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับรหัสของเครื่องของเขาก็คือตัว ดี ดี ที ที เป็นเทอร์โบคู่นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ วี หก Twin Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร พิกัดกำลังสูงสุดอยู่ที่ตัวเวอร์ชันมาตรฐานเนี่ยจะเป็น สี่ร้อยหก แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มาที่รอบต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบเท่านั้นนะครับตัวแรงบิดสูงสุดนี่ถือว่ามาเร็วมากระบบส่งกำลังมีสองแบบนะครับคือเกียร์ธรรมดาหก สปีดกับเกียร์อัตโนมัติเก้า สปีดซึ่งเกียร์อัตโนมัติเก้า สปีดเนี่ยก็หยิบยกมาจาก ไนน์ จี Tronic ของทาง Mercedes-Benz นะครับดูตำแหน่งการวางแน่นมากๆสำหรับตัวเครื่องยนต์ วี หก ชุดนี้วางได้สมมาตรสมดุลนะผมชอบเลยการดีไซน์ต่างๆการจัดวางคือในเชิงของเทคโนโลยีเขาเก็บเรียบร้อยดีนะผมดูแล้วเนี่ยเนี่ย นี่เทอร์โบคู่ก็จะมีตัวท่ออะไรอะกรองอากาศคู่นะครับคุณเห็นพลาสติกหลายๆส่วนที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเรื่องของ การลดความเสียหายเวลาที่เกิดการชนคนนะครับ สมัยก่อนเราตรงนี้เป็นเหล็กทั้งหมดแต่สมัยเนี้ยถ้าถ้าสมมติชนคนเดินถนนเนี่ย คนเดินถนนจะเจ็บน้อยเพราะมันเป็นพลาสติกมัน soft กว่ามันจะดูดซับแรง แรงที่ปะทะได้ ดีกว่าและตัวฝากระโปรงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะเบามากผมบอกเลยว่าเบามากฝากระโปรงเนี่ยฮะเพราะอะไรเพราะนี่คือรถสปอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อให้มีน้ำหนักเบาและที่สำคัญคือพิกัดความแรงอ่ะสี่ร้อยแรงม้าเนี่ยถ้านึกถึงในในอดีตนะครับรถซูเปอร์คาร์นี่คือสี่ร้อยแรงม้าแล้วนะ ใช่ไหมสี่แค่แค่ สี่ร้อย แรงม้าเนี่ยเราเรียกมันว่าซูเปอร์คาร์แล้วเบรกน้ำมันเบรกอยู่ทางด้านนู้นส่วนทางด้านนี้เป็นแบตซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยไม่ควรเป็นแบตเพราะว่าเอาแบตมาอยู่กับตัวโครงสร้างตัวถังเนี่ยครับตัวเวลาถ้าน้ำกลั่น เราทำน้ำกลั่นพลาดเติมน้ำกลั่นพลาดหรือไอ ของตัวแบตเตอรี่ที่ออกมาเนี่ยครับมันจะไปกระทบกระเทือนต่อตัวโครงสร้างตัวถัง นะครับมันผุง่ายพูดง่ายๆใช้ไปนานๆมันมีมันมีโอกาสผุตรงด้านในนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้มันอยู่ทางด้านหน้าแต่เท่าที่ดูจากการออกแบบตรงนี้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆย้ายไปอยู่ทางด้านหลังครับ แหมหาเรื่องหาเรื่องอีกแล้วยังไม่ทันอะไรเลย ระบบช่วงล่าง ด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut นะครับส่วนด้านหลังเป็น multi-link นะครับอัตราเร่งความเร็วสูงสุดเคลมไว้ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง วินาทีนะครับสำหรับ รถ ตัวนี้ คิดดูดิ สี่จุดหนึ่ง นี่น้องๆซูเปอร์คาร์นะหวดกันนี่ถือว่าไล่กันได้ไม่หนีกันมากมาดูภายในห้องโดยสารกันครับ วิธีการเข้าที่ถูกต้องคือเอาบั้นท้ายของเราเข้าก่อนนะครับ และอย่างเงี้ยค่อยขยับขาเข้ามาอันนี้เราจะเข้าง่ายที่สุดวิธีการเข้ารถสปอร์ตเพราะบางครั้งเนี่ยเราดูแล้วมันมันเข้ายากถ้าคุณเอาขาเข้าก่อนนะครับภาพรวมภายในห้องโดยสารก่อนดีกว่าก่อนจะมาถึงรายละเอียดต่างๆว้าวนึกถึง จี ที อาร์ น้องๆ จี ที อาร์ ย่อส่วนลงมา สิ่งแรกเลยคือกระจกแคบมาก ให้ความรู้สึกเป็นรถสปอร์ตแบบแท้ๆอันนี้ก็ใหญ่เหลือเกินนะครับมาบังคือเอาเป็นว่ามุมมองทัศนวิสัยเนี่ยแคบเลยนะครับแต่ต้องทำใจสำหรับคนเล่นรถสปอร์ตตัวนี้ถือว่า มาตรฐานแบบนี้แหละ feel มันจะเป็นแบบนี้ พวงมาลัยใหม่แล้วดีงามชอบมากนะครับได้ Paddle Shift ด้วยมีพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นควบคุมเครื่องเสียงฝั่งขวานี่เป็นตัว Cruise Control และตัวโทรศัพท์ วิทยุอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดให้ดูแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ติดเครื่องนะแต่เดี๋ยว Turn on ระบบไปให้นะครับ Nissan Intelligent Mobility ตามมาตรฐาน ปุ่มปรับแอร์สปอร์ต ชอบอะผมชอบแบบนี้มีทั้งแบบปุ่มกดนะบางทีผมก็ชอบปุ่มกดแต่ขึ้นอยู่กับการดีไซน์แต่ตัวนี้เป็นแอร์ auto แล้วเป็นมือหมุนแบบนี้สาม สามตำแหน่งอย่างนี้ดีเข้าใจง่ายอันนี้ผมไม่รู้สิรถสปอร์ตอย่างนี้ผมชอบที่เสียบ ยู เอส บี มีสองจุดนะครับ ได้แบบทั้ง Type C และ Type A นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับโหมดการขับขี่ปุ่ม Start Stop อยู่ทางด้านนี้เกียร์เป็นหัวเกียร์ชุดใหม่ นี่ คล้ายๆ จากนิสสันอาริยาถ้าสำหรับเมืองไทยก็จะคุ้นเคยกันดีในนิสสันคิกตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับ นี่ สวยมือเบรกมือยังเป็นแบบนี้เป็นแบบสปอร์ต ชอบอ่ะเป็นเป็นอนุรักษ์นิยมถ้าเอาไว้ drift นี่ใช้ได้เลย เบาะได้ทั้งเบาะอุ่นแล้วก็น่าน่าน่าจะมีเบาะร้อนนะน่าจะเป็นเบาะอุ่นไม่ไม่น่าจะมีเบาะเย็นตัวนี้เป็นตัวเปิดฝาท้าย และการเปิดฝาทางด้านหลังใช้วิธีการปุ่มกดนะอย่าเอามือไปงัดนะตัวนี้เลื่อนออกมาอย่างนี้ได้ครับปิดถ้าเรามานั่งคนเดียววางแก้วอันเดียวก็เอามาปิดเพื่อตรงนี้วางได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเรามาสองคนวางแก้วสองอันเลื่อนเข้าไป อ่ะดีเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดีงามมากนะครับถัดมาที่ตัวเบาะครับเบาะเนี่ยปรับได้เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับอยู่ที่มือซ้าย นี่นะ ตัวฝาตัว ตัวนี้นี่นี่และเบาะเนี่ยเป็นสีพิเศษเดินได้สี สีเหลืองนะครับนี่ฮะเดินได้สีเหลืองแล้วก็จะเป็นแถบสีเป็นสีเหลืองทั้งหมดตัวนี้เป็นตัวพิเศษสำหรับตัวโปรโตเท่านั้นนะครับย้ำกันอีกทีมีแค่สองร้อยสี่สิบคันทั่วโลกและอยู่ในเมืองไทยตอนนี้สี่คันแน่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปบ้างนะ นี่ แล้วตัวเบาะเนี่ยนอกจากตัวปรับ แบบไฟฟ้าคือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับก็เนี่ยถ้าจะปรับ องศาของตัวเบาะ ความสูงเนี่ยจะใช้เป็นแบบมือหมุนนะ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับภายในโดยภาพรวมให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตแบบจ๋าๆเลยได้เกจวัด นี่อีกจุดหนึ่งได้วัดโวลต์วัดเทอร์โบ นะครับแล้วก็วัด boost ของตัวเทอร์โบนะครับนี่ ได้ได้ turbo speed นะ ไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับตัวไฟ ก็มีความเป็นนิสสันแท้ๆเลยนี่ <laughs> อ่ารถราคาหกล้านอ่ะ แต่ก็ทำใจนะเราซื้อเทคโนโลยีนะครับ นี่ อ่ามีกระจกส่องหน้าและมีไฟแต่ไฟแม่แทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ แต่ก็เอานะดีกว่าไม่มีนะครับเรียบร้อยคร่าวๆเบื้องต้นสำหรับตัว Nissan Fairlady Z นะครับบอกเลยว่าตอนนี้มีเจ้าของไปแล้วสองคันอีกสองคันเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างไรนะครับก็มาดูคันจริงกันได้ที่ carloft นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับห้าเก้าเก้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับมีคำถามอะไรอยากแสดงความเห็น ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราจะนำเสนอคลิปแบบนี้เรื่อยๆลากันไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ